สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะยังคงเกาะติดตามโปรเจกต์ของชิบะค่ะนั่นก็คือ Metaverse ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังติดตามข่าวค่ะนะก็มีข่าวแบ่งปันเกี่ยวกับนะวีซ่านะคะบัตรเดบิตต่างๆนั่นเองที่สามารถใช้ นะชิบะชำระแทนเงินได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับนะคะ นักพัฒนาค่ะหัวหน้านักพัฒนาก็มีการทวิตแจ้งเตือนนั่นเองช่วงนี้นะคะมีโครงการหลากหลายโครงการค่ะที่นะสมัครเข้าร่วมนะคะฉะนั้นก็มีการแจ้งเตือนเช่นเดียวกันค่ะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการทดสอบ นะของเบต้าอยู่นะคะยังไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการเดี๋ยวเราไปติดตามนอกจากนี้นะก็มีข่าวเกี่ยวกับนะคะราคาการวิเคราะห์ราคานะหากมีการเปิดตัวชิบะเลียมราคาจะไปถึงหนึ่งเซนได้หรือไม่อย่างไรนะคะเนื่องจากช่วงนี้ตลาดก็ดาวลงนั่นเองนอกจากนี้ยังมีข่าวอื่นๆของชิบะอีกหลากหลายข่าวค่ะรวมถึงข่าวของ Binance ด้วยค่ะที่นะคะมีการซื้อเพิ่มถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านนะคะเดี๋ยวไปดูเนื้อหาข่าวค่ะเพราะมันโพสต์หัวข่าวว่าซื้อเพิ่มนะนะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันค่ะว่ามันคืออะไรนะ Binance ซื้อจริงหรือไม่ สี่จุดสี่ ล้านล้านชิบะนะคะนี่คือข่าวสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารนะคะคลิปทุกคลิปนะคะไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอย่าลืมนะคะความรู้ของเรานะคะก่อนตัดสินใจและบริหารเงินเราค่ะกระจายความเสี่ยงไว้ค่ะช่วงนี้ตลาดยังผันผวนสูงนะคะและสุดท้ายค่ะติดตามข่าวสารค่ะการตามข่าวสารนะคะไม่ใช่มีไว้เพื่อความกลัวนะคะเพื่อนข่าวสารมีไว้สำหรับการวางแผนในการลงทุนของเรานะคะเพื่อนนำข่าวต่างๆมานะวิเคราะห์นั่นเองในการที่เราจะวางแผนไม่ว่าจะซื้อเพิ่มหรือขายก็แล้วแต่นะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนซื้อและขายนะคะเพื่อนให้ทำนะการบ้านก่อนเสมอเซฟความเสี่ยงของเรานะคะนี่ก็คือคำเตือนเสมอค่ะเราไปดูสภาพตลาดสักเล็กน้อยค่ะเนื่องจากวันนี้ค่ะก็มีการทุบนะอย่างแรงหลายรอบมากค่ะและตอนนี้ค่ะราคาบิตคอยน์อย่างนะเหรียญใหญ่ก็ทะลุแนวรับไปแล้วนะคะวิ่งนะย่อไปที่ สองหมื่นสองพัน กว่าแล้วนะคะเพื่อนตอนนี้ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสามสิบสอง แล้วนะคะเพื่อนนะเกือบที่จะไปแตะนะ หมื่นแปด ไอ้ หมื่นเก้าพัน แล้วนะเขาบอกว่านะผู้วิเคราะห์ ได้วิเคราะห์ไว้แล้วนะเพื่อนถ้าทะลุ สองหมื่นหนึ่งพัน นะห้าร้อยเมื่อไหร่จะนะจะวิ่งไปแตะที่ หมื่นเก้าพัน จนถึงสองจนถึง หมื่นแปดพัน นะคะเพื่อนฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทะลุแนวแนวรับสำคัญไปแล้วนะคะฉะนั้นก็มีโอกาสที่อาจจะร่วงนะอาจจะร่วงไปถึง หนึ่ง เก้าหนึ่งแปด นะคะ เพราะอะไรปัจจัยใหญ่นะคะยังอยู่นะคะ ปัจจัยใหญ่คือคือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจค่ะ เพราะเฟดนะยังมีประชุมช่วงวันที่ ยี่สิบ นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ และก็มีการ ประกาศตัวเลขเงินเฟ้ออาทิตย์หน้าอีกนะ ฉะนั้นค่ะนะเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะมีลุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยของแบงก์ธนาคารตลาดคริปโตค่ะ แบงก์นะแบงก์ที่ให้บริการนะเหรียญสินทรัพย์ดิจิตอลก็ประกาศปิดกิจการไปแล้วนะคะ และก็ยังมีข่าวอื่นๆอีกนะที่มันเป็นข่าวลบๆค่ะ ก็ทำให้มีการเทขายเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนตอนนี้ก็ทำให้ตลาดคริปโตค่ะดาวลงนะดาวลงอย่างหนักนะคะเพื่อนฉะนั้นก็จับตาดูค่ะ อย่างชิบะตอนนี้ก็ลบไป แปดจุดแปด กันเพื่อนก่อนหน้านี้ก็ล่วงไปแตะที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะ แปดสิบเก้า ไปแล้วนะคะ ก็ทำให้ดิฉันตั้งนะตั้งซื้อไว้ค่ะ ก็ได้ไปหนึ่งไม้ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ตั้งไว้อีกสามไม้ค่ะนะก็คือให้ไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ค่ะ ไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนวางแผนแบบแบ่งไม้ซื้อค่ะนะประมาณสามไม้ค่ะนะก็ได้ไปหนึ่งไม้ค่ะ เหลืออีกนะคือตอนนี้ อ่าขอไปตั้งไว้สี่ไม้ค่ะก็ได้ไปหนึ่งไม้ เพราะดิฉันตั้งไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ยังไม่ได้ใช้อีกนะ ก็คือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยดิฉันตั้งไว้สี่ไม้ ไม่ได้ใช้หนึ่งไม้ค่ะนะ ไม่ได้ตั้งไว้หนึ่ง ยี่สิบ ดอลลาร์ บอกก่อนนะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แบ่งเป็น ยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะนะเล่น ยี่สิบ ดอลลาร์นะ ไม้ละ ยี่สิบ ดอลลาร์ ก็ตกประมาณเงินไทยเราประมาณที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะเพื่อนประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ตั้งไว้ได้หนึ่งไม้ค่ะ ประมาณ สอง ล้านกว่าค่ะนะ ได้มาประมาณ สองล้าน สองล้านกว่า ดิฉันก็กะนะ ทั้งหมดที่ดิฉัน ตั้งไว้สี่ไม้ก็กะว่าประมาณ สอง ล้านกว่า สอง ล้านกว่าค่ะ ก็จะได้ไปอีกนะคะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะ สอง ล้านกว่านะคะ เมื่อสักครู่ก็ได้ประมาณ สองล้านสองร้อยกว่านะ ประมาณนี้นะ อ่า สองล้านสองแสนกว่าขออภัย ก็กะว่าสี่ สี่ไม้ก็ตกประมาณ แปด ล้านกว่า หรือตีไปประมาณ สิบ ล้านค่ะ เพราะมันจะประมาณ สอง ล้านกว่านั่นเอง ถ้ามัน ย่อมาตามเป้าเท่านั้นนะคะเพื่อนถ้าไม่ได้ย่อมาตามเป้าก็ไม่ซื้อค่ะนะแต่ที่แน่ๆได้ไปหนึ่งไม้และเก็บไว้หนึ่งไม้ค่ะหนึ่งไม้ไม่ได้วางขายค่ะดูตลาดก่อนนะคะนี่คือรอบแรกค่ะรอบแรกในการวางซื้อค่ะนะก็จะได้มาเกือนะก็ประมาณสิบล้านเหรียญค่ะนะนี่คือหนึ่ง ร้อยนะหนึ่งร้อยดอลลาร์กับสิบล้านนะคะเพื่อนแต่ถ้ามันไปแตะนะคะนะดิฉันก็ตั้งไว้ก็อยู่ราวๆเก้าร้อยกับแปดร้อยนะเก้าร้อย แปดร้อยค่ะอยู่อย่างนี้ค่ะอยู่สองราคาเก้าร้อยกว่ากับแปดร้อยกว่านะคะเพื่อนก็ดูจากสภาพของตลาดค่ะและข่าวยังเป็นด้านลบอยู่นะคะนี่ก็คือการบริหารจัดการนะคะบอกก่อนนะคะคลิปนี้ไม่ใช่แนะนำให้เพื่อนๆต้องมาซื้อตามหรือมาเก็บนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเงินที่เพื่อนๆจะลงทุนเพื่อนๆก็ต้องบริหารจัดการและก็ใช้เงินเย็นค่ะที่ไม่เดือดร้อนเงินที่เราทิ้งและรอได้นั่นเองนะคะอย่างเงินที่ดิฉันลงทุนเป็นเงินที่กันไว้แล้วนะคะเป็นเงินที่กันความเสี่ยงไว้นั่นเองและ เป็นเงินที่เล่นสำหรับเทรดค่ะนะพอร์ตนี้เป็นพอร์ตเทรดค่ะนะก็กล่าวว่านะคะจะเล่นแค่หกเดือนค่ะไม่เกินหนึ่งปีค่ะพอร์ตนี้นะคะอีกพอร์ตนึงอาจจะถือยาวค่ะถือยาวตามเป้านั่นเองนะคะเพื่อนฉะนั้นอยู่ที่การบริหารจัดการของเพื่อนนะคะนะอ่าก็ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะช่วงย่อเนี่ยดิฉันชอบมากค่ะ นะชอบในการเข้าไปเก็บนั่นเองเฉพาะเหรียญที่สนใจเท่านั้นนะคะเพื่อนนะเรามาดูค่ะราคาตอนนี้ค่ะแรงสิบสี่ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะนะเม็ดเงินลดลงมาเล็กน้อยค่ะ ห้าจุดห้าสี่ billion นะคะนะมูลค่าตลาดตอนนี้ที่มีการเทรดอยู่ประมาณ สี่ร้อยหนึ่งเจ็ดจุดสองสอง ล้านนะคะนะตอนนี้มีการดันขึ้นดิฉันก็เชื่อว่านะมีคนเข้าไปเก็บเข้าไปซื้อนั่นเองเพราะมันถูกทุบลงไปอยู่ที่เก้าแปดเก้านะคะก็มีวาฬค่ะดิฉันก็เชื่อว่าอย่างนั้นวาฬค่ะหนึ่งในนั้นดิฉันก็เป็นปลาวาฬค่ะให้เราคิดไว้ก่อนเลยเราคือปลาวาฬค่ะเพื่อนอย่าเป็นเม่าค่ะให้เราเก็บเมื่อมันย่อเท่านั้นนะคะเพื่อนนะรอเก็บค่ะให้เราติดตามข่าวเพื่อวางแผนการลงทุนค่ะอย่าไปกลัวค่ะเพื่อนนะการวางแผนเนี่ยสำคัญมากที่สุดนะคะในการลงทุนนะคะหากเราไม่วางแผนเนี่ยนะต้นทุนเราค่ะการที่เราลงทุนมันเกี่ยวกับต้นทุนนะคะเราจะได้กำไรหรือไม่อยู่ที่ทุนที่เราไปลงทุนหรือไปซื้อนะคะเพื่อนเราไปดูข่าวต่อค่ะนะอารมณ์นักลงทุนตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับสามสิบสี่นะคะเพื่อนก็มีความกลัวแล้วนะคะระดับตกไปแล้วนะคะ นะมีโอกาสที่จะตกไปถึงยี่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนนะข่าวก่อนนะคะช่วง เอฟ ซี เอ็กซ์ ล่มสลายตกไป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ค่ะตอนนั้นดิฉันก็ไปเก็บเหรียญใหญ่ๆค่ะที่มันร่วง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จับตาดูค่ะว่าเหรียญร่วงครั้งนี้จะร่วงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่หรือแค่นะแต่ก็มีการวิเคราะห์นะคะนักวิเคราะห์ต่างๆก็วิเคราะห์ว่าการนะข่าวในช่วงนี้ค่ะหากจะร่วงก็ร่วงไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนไม่เหมือนครั้งก่อนนะคะนะฉะนั้นก็จับตาดูค่ะว่าไม่เกิน สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราไปดูนะข่าวของชิบะอินุค่ะนะชิบะเนี่ยก็เหมือนกับนะคะนะน้ำที่หยดไปนะคะเหมือนเหมือนต้นสนนะนะภาพนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจากนะ การทวิตของหัวหน้านักพัฒนาเขาเปรียบเทียบชิบะเหมือนต้นสน ซึ่งจะต้องฝ่าฟันนะอยู่ได้ทุกฤดูนะคะและจำเป็นต้องมีน้ำมีแดดนะคะและก็มีแสงให้ นะให้การเติบโตกับนะต้นสนนั่นเอง และเขาเปรียบเทียบนะคะว่าต้นสนเนี้ยจะเริ่มออกดอก ออกเมล็ดพันธุ์ก็คือช่วงใบไม้ นะใบไม้ผลิค่ะนั่นก็หมายความว่าผ่านฤดูหนาวไปก่อนตอนนี้ยังเป็นฤดูหนาวในอเมริกานะคะ อเมริกาเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายสำหรับฤดูหนาวค่ะนะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะยี่สิบเอ็ดของ เดือนมีนาคมอเมริกานะคะ จะเริ่มเป็นเดือนนะฤดูใบไม้ผลินะคะก็คือเข้าสู่นะอากาศเริ่มไม่หนาวแล้วนั่นเองนะคะฉะนั้นค่ะนะนี่ก็คือโปรเจกต์อย่างที่หัวหน้านักพัฒนาบอกนะคะว่าชิบะเรียมจะเปิดก่อนเดือนพฤษภาก็น่าจะอยู่ในกรอบของนะคะก็คือนะเดือนหน้านั่นเองดิฉันก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะเมษาไม่เกินพฤษภาคมระหว่างนี้ค่ะนะช่วงนี้ที่เขาประกาศว่าเขาจะเปิดบอกก่อนไม่ใช่เปิดชิบะเรียมนะคะเป็นเปิดแค่นะเบต้าช่วงของการทดลองนะเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดพลาดนะคะการเปิดของเขาเป็นแค่เปิดระบบการทดลองเท่านั้นที่เขามีเว็บไซต์นะและก็เปิดรับสมัครต่างๆคือรับสมัครโครงการมาร่วมกันทดสอบระบบเบต้านั่นเองนะคะฉะนั้นค่ะชิบะก็เปรียบเสมือนต้นสนเราต้องอดทนรอค่ะถ้าเกิดใครเคยเห็นต้นสนที่ต้นเล็กๆนะคะมันจะเล็กค่ะ นะค่อยๆโตค่ะมันใช้เวลานานมากค่ะกว่ามันจะเป็นต้นใหญ่ๆนะคะใช้เวลามากกว่าสามปีค่ะและเมื่อมันเป็นต้นใหญ่แล้วมันแข็งแกร่งมาก ไม่ตายด้วยเพื่อนๆอยู่ได้ทุกฤดูอยู่ได้หลายร้อยปีอะนะอย่างเราเนี่ยมนุษย์เราเดี๋ยวนี้ อยู่กันไม่ถึงร้อยปีค่ะต้นสนมันสามารถอยู่นานกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะเพื่อนความแข็งแกร่งของมันนะคะนั่นคือต้นสนค่ะเขาเปรียบเทียบชิบะเหมือนต้นสนว่าจะอยู่อีกนานค่ะนะฉะนั้นเราก็รอจับตาดูเพราะอะไรชุมชนเข้มแข็งค่ะมีทั้งวานมีทั้งนะโอ้โหทั่วประเทศค่ะบวกกับนักพัฒนาทีมงานทำงานอย่างหนักค่ะทีมงานใน marketing อย่างสุดสุดเลยนะคะเราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะ นี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งค่ะที่นะชุมชนมีการแบ่งปันนะคะเพื่อนเรื่องโปรเจกต์นั่นเอง Metaverse ค่ะนะเพราะตอนนี้ค่ะ Metaverse กำลังจะเข้าไปร่วมงานจัดภาพยนตร์แห่งชาตินะคะในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนช่วงประมาณเดือนพฤษขออภัยมิถุนายนช่วงฤดูร้อนนะคะของอเมริกานั่นเองนะและก็ ในนี้ค่ะเป็นบล็อกเว็บไซต์ของชิบะนะคะชิบะแมตาเวิร์สค่ะก็เปิดให้ชุมชนค่ะสามารถเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองการเปิดตัวแมตาเวิร์สผ่านเว็บไซต์นี้ได้นะคะก็มีการทวิตผ่านทีมงานของชิบะนั่นเองว่ากำลังจะจัดวันเฉลิมฉลองชุมชนชิบะแมตาเวิร์สนะคะและก็ชุมชนชิบะนะคะและก็เชิญให้เข้าร่วมนะสร้างความสุขและก็ไปชมนิทรรศการนะคะสนุกที่จะมีการจัดขึ้นค่ะนะและก็มีนะคลิปต่างๆให้ดูด้วยนะคลิปมันมาจากนะมีการประกวดเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนี่ก็คือข่าวค่ะนี่ก็คือเพื่อนๆจะเห็นภาพแมตาเวิร์สเนี่ยเกิดจากนะการนะคะร่วมกันหารือค่ะนะแสดงความคิดเห็นของชุมชนกับทีมนักพัฒนาค่ะเพราะเมื่อปีที่แล้วค่ะเขาก็มีการนะสร้างกลุ่มขึ้นมาค่ะเชิญชุมชนชุมชนค่ะให้เข้าไปในกลุ่มและร่วมแสดงความคิดเห็นหรือให้ไอเดียในการ ทำสถาปัตย์แมตาเวิร์สค่ะโลกแห่งนะจินตนาการนั่นเองนะคะโลกแห่งสมมุตินะคะเพื่อนเพราะอนาคตที่ฉันเชื่อว่าโลกนี้นะคะโลกแห่งมิติ <laughs> นะมิตินะมิติแห่งแมตาเวิร์สค่ะมันกำลังจะมานะคะเพื่อนฉะนั้นก็จับตาดูค่ะนะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้ค่ะนะก็เป็นเรื่องของการเปิดตัวบัตรเบดิตค่ะที่รองรับการชำระเงินชิบะนะใน ชิบะอินุค่ะนะโซนยุโรปค่ะเราไปดูนะคะเป็นวีซ่าค่ะนะว่ามันผ่านบัตรเบนะบัตรเดบิตนะจะช่วยให้ลูกค้าสามารถชำระเงินด้วยสินทรัพย์ดิจิตอลนะที่ร้านค้าทุกแห่งที่รับวีซ่านะคะเพื่อนนะของนะ ของ Great Group นะซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Great นะ .io ตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตก็พูดง่ายๆค่ะเป็นบริษัทนะกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ในโซนอเมริกาค่ะและเขาก็มีบัตรนะบัตร เพย์คริปโตก็เหมือนกับ Binance Pay นั่นเองและนะบัตรของเขาก็มีนะไปเปิดที่ยุโรปนั่นเองก็สามารถใช้บัตรของเขาค่ะ ซึ่งมีเหรียญคริปโตหลากหลายเหรียญหนึ่งในนั้นก็มีชิบะอินุอยู่ด้วยนะคะซึ่งเขาก็มีการทวิตแบ่งปันผ่านทวิตเตอร์นั่นเองและนักข่าวก็เอามาเขียนข่าวนะคะเพราะส่วนใหญ่ชิบะเป็นเหรียญที่ติด top หนึ่งในห้าสิบอยู่แล้วนะคะก็มักจะอยู่ในวีซ่าค่ะเพราะส่วนใหญ่วีซ่าที่นะคะในแต่ละกระดานเทรดยักษ์ใหญ่เนี่ยนะเปิดนะส่วนใหญ่ก็จะ list เหรียญที่อยู่ใน CoinMarket ติดหนึ่ง ติด top หนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในห้าสิบนะคะก็จะมีไปอยู่ในวีซ่าอยู่ด้วยนะคะนี่ก็คือข่าวค่ะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงผู้ใช้สามารถซื้อโดเมนนะคะเว็บสามด้วยชิบะได้แล้วนะคะลองไปดูเนื้อหาสักเล็กน้อยค่ะนะ มาจากผู้ให้บริการชั้นนำด้านโมเดลเว็บสามนั่นเองเขาได้ดำเนินการครั้งสำคัญโดยเพิ่มชิบะในรูปแบบการชำระเงินและการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นนี้ช่วยให้บุคคลที่ถือชิบะนะคะ นะซื้อโมเดลโมนะเอขออภัย โดเมนเว็บสามและสร้างชื่อผู้ใช้เว็บสามได้พูดง่ายคือผู้ให้บริการเกี่ยวกับนะเว็บไซต์นั่นเองนะคะก็สามารถนะ ใช้ชิบะซื้อและก็สามารถนะใช้ชื่อนะคะตั้งตั้ง อ่าตั้งชื่อเนี่ยนะผู้ใช้เนี่ยตามที่ต้องการได้นั่นเองเพราะเราเป็นผู้ซื้อเราก็สามารถตั้งชื่อได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนโดยใช้นะชิบะซื้อได้เขาก็เปิดรับหลายเหรียญอยู่นะคะเพื่อนประมาณสิบกว่าเหรียญหนึ่งในนั้นมีชิบะอยู่ด้วยนะคะเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่เขาทวิตนะคะว่าเขารับเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีเหรียญชิบะอยู่ด้วยเราไปดูข่าวนี้ต่อกันหัวหน้านักพัฒนาชิบะเตือนนะคะช่วงนี้ใกล้เปิดชิบะเลียมแล้วก็เตือนนะสแกมนั่นเองหรือนะการทวิตหลอกลวงต่างๆค่ะเพื่อนช่วงนี้ก็มีนะคะเมื่อวานนี้ทีมงานของชิบะก็มีการแจ้งเตือนเช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากนะคะก็มักจะมีการไปอ้างชิบะเลียมนะคะในการสร้างเหรียญใหม่หรือนะอ้างว่าเป็นพันธมิตรนั่นเองนะฉะนั้นมันก็จะเป็นคำว่าฟุตนะ เอฟ ยู ดี นะถ้าสะกดผิดต้องขออภัยก็ระมัดระวังนะเพื่อนใครที่เห็นลิงก์ชิบะเลียมนะและบอกให้ไปสมัครกรอกนู่นกรอกนี่นะทางทีมงานและหัวหน้านักพัฒนามีการแจ้งแล้วนะคะไม่มีการส่งไปหาลูกค้าหรือชุมชนใดๆทั้งสิ้นนะคะนะโดยเฉพาะส่งไปและให้ลิงก์ให้กดนะคะไม่มีนะคะส่วนใหญ่จะมีเฉพาะอยู่ในนะคะ เป็น blog post นะคะที่หัวหน้านักพัฒนาไปเขียน blog post และบอกให้ไปเข้าไปอ่านข้อมูลหรือเข้าไปในเว็บไซต์นะคะส่วนใหญ่จะมีแต่ลิงก์ไปที่เว็บไซต์นะคะเพื่อนแต่ไม่มีนะทวิตและเขียนข้อความและบอก ให้กรอกข้อมูลนะเขียนไปเลยว่าให้เรากรอกข้อมูลไม่มีนะคะมีแต่ให้เราไปศึกษาให้เข้าไปอ่านนะคะและไอ้คำว่ากรอกข้อมูลจะมีเฉพาะในเว็บไซต์นะคะเพื่อน นี่ก็คือสิ่งที่เขาแจ้งเตือนมาดิฉันก็นำมาอัปเดตอีกรอบเพราะวันนี้ค่ะหัวหน้านักพัฒนาก็มีการนะแจ้งเตือนอีกรอบนะคะนะดิฉันคาดการณ์ว่าน่าจะแจ้งเตือนเมื่อวันที่เก้ามีนาคมนะคะเพราะส่วนใหญ่ข่าวที่ดิฉันนำมาอ่านจะเป็นข่าวของวันที่เก้านะคะ เรามาดูต่อค่ะนะ Binance เดินหน้าซื้อชิบะมูลค่าสี่ล้านล้านนะคะเพื่อนนะสี่ล้านล้านชิบะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวกันค่ะนะว่า Binance ซื้อนะ จากอะไรนะคะนี่ก็คือข่าวโทเค็นชิบะเป็นส่วนหนึ่งของยอดคงเหลือของสินทรัพย์รวมของนะ วียาเกะนะคะวียาเกะนะคะถ้าเรียกชื่อเขาผิดต้องขออภัย Binance.US ได้รับความ คืบหน้าในการซื้อสินทรัพย์นะวียาเกะนะคะ ที่ล้มละลายซึ่งรวมโทเค็นชิบะเกือบ สี่ ล้านล้านเหรียญการแลกเปลี่ยนพึงได้รับไฟเขียวสำหรับข้อตกลงการเข้าซื้อกิจการจากผู้พิพากษานะคะของศาลล้มละลายสหรัฐอเมริกานั่นเองก็อนุมัติให้สามารถทำธุรกรรมได้นะคะเพื่อนข่าวนี้มีมาก่อนแล้วนะคะข้อตกลงซึ่งคาดว่ามีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จะเห็น Binance นะ ยู เอส จัดหาสินทรัพย์นะคะ U นะ วียาเกะนะคะหลังจากนะ อนุมัติขั้นสุดท้ายนะคะนี่ก็ ก็เป็นข่าวนั่นเองว่าเขาสามารถทำข้อตกลงนะคือตอนนี้ได้รับอนุมัติจากศาลแล้วขั้นต่อไปของเขาก็คือไปทำธุรกรรมกับนะบริษัทที่ล้มละลายนั่นเองฉะนั้นหมายความว่าถ้าเขาไปทำธุรกรรมกันเรียบร้อยเขาก็จะได้เหรียญชิบะมาเกือบ สี่จุดสี่ ล้านล้านนั่นเองนี่คือการซื้อชิบะอีกทางหนึ่งผ่านกระดานเทรดที่ล้มละลายค่ะเพราะกระดานเทรดที่ล้มละลายนะคะเขาก็มีเหรียญชิบะอยู่ที่ประมาณสี่ล้านล้านกว่านั่นเองนะคะเพื่อนนะและก็มีอีกหลากหลายเหรียญค่ะนะเราดูนะคะในนี้ก็มี ยู เอส ดี ซี นะคะ Ethereum นะโอ้นะก็ประมาณนะอ่า อยู่ประมาณสิบกว่ารายการนะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวค่ะที่มีการมาแบ่งปันค่ะเราไปดูข่าวสุดท้าย Metaverse ค่ะชิบะเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผย Metaverse ที่กำลังนะจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะหากมีการเปิดตัวชิบะเลียมนะคะก็จะมีการเปิดตัวนะคะชิบะ Metaverse เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนเราไปดูเนื้อหาข่าวชั่วโมงแห่งความสุขในวันที่สิบเอ็ดมีนาที่ host โดยชิบะ เป็นโอกาสแรกที่จะได้ชมชิบะ นะ Metaverse นะคะรอบปฐมนิเทศของชิบะ The Metaverse นะคะก็คือ เอส เอ็กซ์ เอส ดับเบิลยู นะ อ่า อ่า Confination นะคะ Confination ถ้าสะกดภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยนะคะนะที่กำลังจะมาถึงนะออสตินเท็กซัสเป็นงานเปิดตัวนะครั้งแรกของชิบะเนื่องจากโครงการนะคะบิมไฟบน Ethereum กำลังจัดงาน รอบปฐมครั้งยิ่งใหญ่ของชิบะ Metaverse ที่งานรวมเทคโนโลยีภาพยนตร์ดนตรีที่สำคัญนะคะนี่ก็เป็นข่าวที่มีการแบ่งปันโดยทีมงานนะคะทวิตทางการของชิบะนั่นเองว่าชิบะกำลังจะไปนะไป นะจัดงานนิทรรศการครั้งยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์และการแสดงนั่นเองนะคะของนะอ่า ของเดือน เดี๋ยวอ่านต่อนะคะนำเสนอการนำเสนอจริงของชิบะ Metaverse ในครั้งนี้นะคะมีความยาวประมาณสี่นาทีในวันอาทิตย์อังคาร อาทิตย์จนถึงวันอังคารที่นะสิบสอง สิบสี่มีนาโดยมีส่วนหนึ่งของรายการนะ X เอ็กซ์ อาร์ นะคะ นะที่จะนะการรวมชิบะนะเป็นโอกาสสำหรับโครงการเว็บสามนะในการเชื่อมต่อเว็บสองจำนวนมากและกลุ่มเทคโนโลยีกระแสหลักตลอดจนผู้ เข้าร่วมนะที่สนใจดนตรีภาพยนตร์นะและก็ อ่าอะไรวัฒนธรรมนะคะนี่ก็คือข่าวค่ะที่เขามามาแบ่งปันนั่นเอง Metaverse กำลังจะไปแสดงนะนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาแบ่งปันสำหรับวันนี้นะเพื่อนต้องขออภัยหากสะกดภาษาอังกฤษใดๆผิดพลาดนะคะต้องขออภัยนะคะนะไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับบทวิเคราะห์นะคะ สำหรับนะนักวิเคราะห์หรือรวมถึงชุมชนค่ะก็มีการคาดการณ์นั่นเองหากมีการเปิดตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกก่อนนะคะแต่ชิบะก็จะค่อยๆเปิดนะคะเขาไม่ได้เปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฉะนั้นค่ะหากมีการเปิดตัวแบบครบทุกระบบนะคะคาดการณ์นะคะมีโอกาสค่ะเมื่อดิฉันคาดการณ์นะคะหากมีการเปิดใน ช่องโหนดค่ะน่าจะมีการปั๊มราคาค่ะอาจจะลดศูนย์ไปได้นะคะเพื่อนแต่ช่วงเดือนนี้ต้องทำใจค่ะตลาดจะผันผวนไปก่อนค่ะเพราะมันมีหลากหลายปัจจัยให้ดาวลงช่วงนี้หากเรามองในแง่ดีค่ะนะจิตวิทยาในการลงทุนบอกได้เลยค่ะมันคือการลงทุนแบบภายในเรานะมองแบบไหนค่ะหากภายในเรามองเป็นโอกาสเราจะเห็นโอกาสหากภายในเรามองเป็นความนะความกลัวนะเราก็ไม่เห็นโอกาสค่ะเพื่อนๆฉะนั้นอยู่ที่เรามองนะคะนะนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเขามักจะนะมองสิ่งที่คนกลัวตรงกันข้ามเสมอเขามองว่านั่นคือจุดสำคัญค่ะนะที่จะได้ของถูกนะเพื่อนฉะนั้นช่วงนี้ค่ะอารมณ์คืออนาคตของเราเสมอตลาดผันผวนวางแผนค่ะและก็นะตั้งสติอย่ากลัวกับตลาดกันเพื่อนลองบริหารจัดการความเสี่ยงของเราดูดูนะคะเพราะหากเราผ่านตรงนี้ไปได้ดิฉันก็เชื่อว่าที่มันเกี่ยวข้องกับ เอฟ ซี เอ็กซ์ ล่มสลายน่าจะไม่เหลือแล้วหรือไม่นะคะน่าจะหมดปีนี้หรือไม่นะคะเพราะเมื่อปีที่แล้วก็มีการวิเคราะห์ว่า เอฟ ซี เอ็กซ์ ล่มสลายครั้งนี้นะจะสร้างให้บริษัทอื่นๆเสียหายตามมาและมันอาจจะข้ามมาจนถึงปีนี้และตอนนี้มันก็มาแล้วจริงๆอย่างที่มีการวิเคราะห์เมื่อปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆและดิฉันก็มองว่ามันก็น่าจะเกิดให้เสร็จไปเลยค่ะนะเกิดไปมันสองปีไปเลยสำหรับดานะตลาดหมีไปให้มันเต็มที่เลยและปีหน้าเข้าสู่กระทิงนะดิฉันก็คิดไว้อย่างนั้นค่ะถ้าจะหมีก็หมีมันให้มันสุดๆเลยและก็นะ เข้าสู่กระทิงแบบเต็มรูปแบบไปเลย เราก็รวยไปเลยนะ นี่ก็คือการกล่าวนะคะเพื่อนเป็นการกล่าวและคุยแบบพลังบวกนะคะ เพื่อไม่ให้เราเครียดเท่านั้นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอหากเราไม่วางแผนนะคะ และก็ไม่มีวินัยกับตัวเองนะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จค่ะ หนึ่งบาท หนึ่งดอลลาร์ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่เราวางแผนและอดทนรอคอยค่ะ ติดตามโปรเจกต์ค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ